อนัตตาทุกสิ่งล้วนไม่เที่ยง อยู่แค่เพียงลมหายใจไฟอบอุ่นหนอ อนิจจังรูปเวทนาสัญญาสังขารเป็นเพียงพอ วันนี้หนอเห็นขันธ์ห้าเป็นทุกข์เอ่ย ทุกข์กับสุขก็หมุนเวียนเปลี่ยนสลับ มาจับความคิดเห็นได้ ก็นั่งขีดนั่งเขียน เห็นจิตใจไม่เที่ยง ก็เลยมีความภาคความเพียร คิดอ่านเขียนด้วยปัญญาน่าจะดี เห็นความคิดว่าพุทโธโอ้สุขนัก เป็นประจักษ์เห็นร่างกายเหมือนกับผี เห็นร่างกายตอนนี้น่าจะดี เห็นอีกทีเห็นจิตคิดปล่อยวาง สงบสะอาดวางว่าง วางว่าง วางว่าง วางจิต ทำพูดคิดมีปัญญาน่าสุขสันต์ รูปเวทนาสัญญาสังขารเป็นเพียงขันธ์ห้าดับมันพลัน เกิดนิพพานนั้นแสนสุขทุกข์ไม่มี สุขีสุขขังท่านปรารถนาว่าเป็นสุข แต่ละยุคคนจดจำน่าจะมี สังขารวิญญาณตอนนี้โปรดปล่อยว่างวางน่าจะสุขี แต่เห็นอนัตตาอีกที เราไม่มีตัวตนเลย ครับก็กราบสวัสดีทุกท่านครับ ได้บรรยายธรรมะออกจากใจในวันที่สี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยหก พรุ่งนี้วันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษาในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ห้าธันวามหาราชวันนี้มีโอกาสบันทึกวิดีโอไว้เป็นอนุสรณ์ครับ จิตปล่อยจิตวางจิตว่างจิตสงบ จิตได้พบธาตุขันธ์ไม่เที่ยงหนอ จิตสว่างไสวจิตรุ่งเรืองบรรเจิดไม่รีรอ ดวงจิตนี้ขอให้สว่างไสวครอบโลกธรรมเอ่ย จิตไม่เที่ยง จิตเป็นทุกข์ จิตไม่มีตัวตน กายไม่เที่ยง กายเป็นทุกข์ กายไม่มีตัวตน รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่เที่ยงไม่มีตัวตน วางกายวางจิต จิตไม่ใช่เรา กายไม่ใช่เรา เราไม่มีตัวตน ใครมีตัวตนก็ทุกข์ไป วันนี้เห็นจิต เห็นจิตไม่ใช่จิต จิตก็คือจิต แต่จิตก็ไม่ใช่จิต วางจิต วางให้มันให้หมด วางทั้งกายวางทั้งจิต วางลม วางรูป วางกายวางใจ วางดินวางน้ำวางไฟวางลม วางทุกอย่าง ร่างกายไม่ใช่เราจิตไม่ใช่เรา กลางคืนฝันกลางวันคิดจิตลิขิตให้เห็นธาตุขันธ์ อนัตตาดับแหลกสลายสิ้นพลันเกิดนิพพานนั้นแสนสุขน่าจะดี รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นตัวทุกข์กลับมาสุขเห็นธาตุขันธ์เป็นสุขี นิพพานเกิดคนทั้งโลกทั้งปัตตภี ต่อแต่นี้บรมสุขตลอดไป นิพพานะปัจจโยโหตุ นิพพานังปรมังสุขขังเจริญสุขเจริญธรรมเจริญใจ โชคดีมีชัยตลอดไปตลอดกาล สาธุสาธุสาธุ ดับนะครับ